ทำอะไรครับตำกล้วยเหรอ
มากินส้มตำอร่อยๆค่ะตำกล้วยอร่อยกับอร่อยกับน้องโมกนะคะ
ตำกระเทียม
มีสับปะรดมีกล้วยค่ะ มีน้ำปลาร้า มีน้ำตาล พริกผงป่นค่ะ แล้วก็เริ่มสับกล้วยกันได้เลยนะคะ เป็นกล้วยตานีจากสวนเราเองนะคะ มาตำส้มตำกล้วยนะคะ เราเริ่มตำได้เลยค่ะ สับกล้วยแล้วก็ตำกล้วยค่ะ ต้องสับกล้วยให้ละเอียดนะคะ เพื่อจะได้เวลาตำจะได้ตำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ จาก ถ้าเราสับกล้วยไม่ละเอียดนะคะ เวลา กล้วยมันจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะจะรับประทานลำบากนิดนึง
ทำไมต้องตัดทำไมต้องหั่นเยอะ
ต้องหั่นใส่สิสับใส่
เสร็จแล้วเราก็มาตำให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ ตำกล้วยให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่ พริกผงไปนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เปรี้ยวก็ใส่มะนาวได้นะคะ อันนี้เราใส่สับปะรดนะคะ เป็นสับปะรดออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ใส่สับปะรดเพื่อจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ เป็นสับปะรดปัตตาเวียหรือเป็นสับปะรดบ้านก็ได้นะคะ หั่นสับปะรดเสร็จแล้วแล้วก็ เราก็จะเตรียมตำนะคะ ตำสับปะรดให้คลุกเคล้ากันกับกล้วยนะคะ ถ้าเราอยากจะให้ เค็มหรือจะอะไรก็เติมในสิ่งที่เราชอบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหรือมะนาว ได้นะคะ อันนี้เราชอบแบบนี้ เราก็ตำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะปรับปรุง เปลี่ยนใส่ เครื่องปรุงเพิ่มก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เริ่มเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ส้มตำเราปราศจากผงชูรสนะคะ ตำใส่ น้ำตาล
แม่ไปชิมไหม
มะนาว น้ำปลา พริกผงธรรมดานะคะ อันนี้ตำละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมารับประทานได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ